เราอยู่ในระหว่างที่เราจะต้องสกัดกั้นนะครับการแพร่เชื้อจากต่างประเทศและสกัดกั้นการแพร่กระจายในประเทศให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะเราต้องควบคุมสถานการณ์ชะลอให้อยู่ในที่สองให้นานที่สุดเพราะฉะนั้นจะมีมาตรการเพิ่มเติมมาตามลำดับนะครับวันนี้มีแค่นี้วันหน้าอาจจะมีมากขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศของเรานะครับเราจะต้องใช้มาตรการในการควบคุมป้องกันรักษาและมีการสื่อสารในทุกๆด้าน และเราก็ถือว่าการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นั้นมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งสำหรับประเทศไทยในเวลานี้นะครับ เนื่องจากมีผลกระทบต่อชีวิตและประชาชนโดยตรง และเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคบรรเทาลงแล้วรัฐบาลก็จำเป็นต้องดำเนินการฟื้นฟูผลกระทบด้านอื่นอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในด้านเศรษฐกิจต่อไป ทั้งนี้รัฐบาลจะประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจรายวันอย่างใกล้ชิดและรอบคอบนะครับเพื่อเตรียมพร้อมรับมือปรับหรือเพิ่มมาตรการต่างๆให้เกิดความเหมาะสมสอดคล้องสถานการณ์ต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ